เพื่อนๆคะหน่อไม้ต้มเมื่อวานนี้แหละ เพิ่งจะมาทำเสร็จตอนเช้าเนี่ย ได้10ถุง ถุงละประมาณโลครึ่งนี่แหละเพื่อน บางถุงอาจโลนึง บางถุงอาจโลครึ่งนะ เพราะว่าเราไม่ได้แบ่งให้มันพอดีมากเกินไป เพราะว่า งานมันเยอะเราก็ต้อง ทำให้มันเสร็จ ในเวลา ตอนนี้ เย็นหมดแล้ว นะเพื่อนนะ พร้อมที่จะเอาไปเก็บแล้วแหละ ก็ถือว่า อย่างถุงนี้นะคะเพื่อน โลครึ่งอยู่แล้ว ถุงนี้ก็ โลครึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันหนักมาก อันนี้โลเศษโล2 ขีด อันนี้โลครึ่งเพื่อน นี่แหละเพื่อนหน้างานเราเมื่อวาน กว่าจะเสร็จมันคาบเกี่ยวมาถึงวันนี้เลยอะ